สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้เสียงพูดกันนะคะ เทคโนโลยีที่ใช้เสียงพูด คือหนึ่งในรูปแบบของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ถูกนำมาใช้ในแอปพลิเคชันบนมือถือมากที่สุด ในเรื่องของระบบการควบคุมเสียง คือการจำแนกเสียงพูด ตัวอย่างเช่น Siri จาก Apple หรือ Cortana จาก Microsoft ที่ได้ทำการถอดรหัสและแปลงเสียงพูดของมนุษย์ให้อยู่ในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจได้ เพื่อตอบโจทย์กับพฤติกรรมของผู้ใช้งานในปัจจุบัน
มาถึงสาระน่ารู้ท้ายคลิปกันนะครับผม อ่า สาระน่ารู้ที่พวกผมจะมาบอกกันในวันนี้ก็คือฟังก์ชัน เอ ไอ เนี่ย มีต้นกำเนิด อ่า มาจากในงานเชิงพาณิชย์ครับผม เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด ครับผม เมื่อ Apple เนี่ยเปิดตัว Siri เป็นครั้งแรกครับของ iPhone สี่ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังกันก็ขอให้ติดตามคลิปแบบนี้ผลิตผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ